ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง P O O H Z A นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงิน 500 บาท ใน Lazada นะครับได้ทุกคนครับ ขั้นตอนที่ 1 โหลดแอป Lazada มาก่อนครับ โหลดจากลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้ครับ แล้วก็เปิดเข้าไปเลย แล้วก็กดไปที่บัญชีครับ หลังจากนั้นให้กดแชร์รับ 500 บาทครับ มันจะมีวงกลมคำว่าเปิดครับให้เรากด เปิดครับ มันก็มีจำนวนเงินขึ้นครับ กติกาในเกมนี้ครับคือแบบ ให้ทุกคนเข้าไปอ่านที่กลยุทธ์วิธีการชนะ แล้วก็ แบบมันจะมีวิธีเล่นสอนให้ทุกคนอ่านเลย มันจะแบบ ให้ชวนเพื่อนอะ แบบไม่จำเป็นต้องชวน กลุ่มอื่นหรือแบบส่งให้คนอื่น มันเชิญให้ คนเดียวก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เชิญคนเดียวเรื่อยๆแต่มันจะเพิ่มน้อยกว่า มันต้องแบบส่งไปให้คนที่แบบยังไม่เคยโหลดเดี๋ยวผมส่งให้ นี่ครับ ส่งไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะแบบมันจะมีขึ้นว่าแชร์ไปยังกลุ่มแชท2กลุ่มเราไม่ต้องจำเป็นต้องกลุ่มก็ได้ครับมันก็แชร์ไปคนเดิมนะครับแชร์ไปเรื่อยๆ จนมันครบ500บาททุกคนก็จะได้ นี่ครับ ผมแชร์คนเดิมนะครับทุกคนก็เห็นอยู่นะครับ เนี่ยตังค์ก็จะเพิ่มขึ้นครับ ผมก็ส่งไปคนเดิมอีก เนี่ยมันก็จะมีแบ่งปันให้เพื่อนช่วยอะไร เนี่ยแล้วก็หุ้นเนี่ยครับ มันจะได้เงินเยอะกว่าครับ ให้กด ก็ส่งไปที่คนเดิมนั่นแหละครับ เนี่ยผมส่งไป ครับ เงินก็จะเพิ่มเป็น356แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็เห็นนะ ผมการันตี 100% คนที่ เปิดจากลิงก์ใต้คลิปผมอะ ยังไงก็ได้ไม่ต่ำกว่า360อะ ครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ กดไลค์นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ